นะคะ ว้าวนี่งามพี่น้อง ว้าวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนะ ปาด ปาดมันเห็นงามมันโค้งลงหากันอุ้ยสวยตรงนี้โค้งลงมาหา เช้าไปส่งลูกกลับจากโรงเรียนกับพี่น้องค่ะบรรยากาศสวยมากหิมะตกเมื่อคืนนี่ได้พี่น้องนี่ <laughs> เมื่อวานฝนตกล่างออกเบิดเมื่อคืนนี่ตกมาอุ้ย สวยงาม สิพาชมวิวไปเรื่อยค่ะพี่น้องค่ะเออเก็บเอาบรรยากาศเช้าๆเนาะ ประมาณแปดโมงเช้าค่ะ ตรงนี้สวยมากพี่น้องค่ะเออ ต้นไม้ใหญ่เลย เหมือนในนิยาย <laughs> เนี่ยค่ะน้ำเยอะมากทั้งฝนทั้งหิมะ ปีนี้น้ำเยอะค่ะ ต้นไม้ต้นนี้เกาะค่ะเกาะเนี่ย ป้าต้นใหญ่นะคะเนี่ย ต้นใหญ่มาก <laughs> มุมนี้สวยมาก ว้าว ไกลๆจักหน่อยก็ดู นี่ค่ะ มุมนี้สวยมาก สิ เกาะน้ำอันนั้นมา หญ้าไหมเห็นไหม นี่ ดูล่ะ เกาะน้ำหญ้า สวย สวยงามแต่ สวยงามนี่จ้าภาพบรรยากาศ เช้าๆมันยังไม่ละลายดีนี่จ้ะถ้าไม่ละลายจะสวยงามว่ะ ว้าว ไปดูข้างในกัน นี่ค่ะ เป็นถนนที่สาวเดินมาชอบเดินเล่น มันจะมีแม่น้ำตรงนี้สวย เออ มีเห็ดด้วยนะคะ <laughs> มีเห็ดกินได้ด้วยนะ มีเห็ดดำหวานด้วยนะ <laughs> ค่ะ บรรยากาศเช้าวันนี้ นี่ เป็นไงบ้าง ดูนะ เบิ่งโลด ความสวยงามกับความเหน็บหนาว <laughs> หนาวนะคะ ตอนนี้น่าจะประมาณ ลบหนึ่งลบสองได้ อืม สวยไหมคะ โอ้ เดินไปสุดถนนนู่นสวยงาม นี่ค่ะ จะมีแม่น้ำเห็นไหม ไหล ต้นนี้สวย เออ สวย เต็มหน้าจอค่อยเลย <laughs> ไปจ้ะ เดินชมวิวกันกลับบ้าน นี่ เดินออกกำลังกายไปหน่อยนึง ตรงนี้จะเปลี่ยนสีใบไม้นะ ช่วงใบไม้เปลี่ยนสีสวยงามมาก มาเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดสิมาเที่ยวเมือง Megève นี่ มีรถม้าลากเที่ยวชมเมือง อุ้ยมีหลายที่เที่ยวนะคะ มาเล่นสกีกันเลยนะคะ ว้าว นี่งามพี่น้อง ว้าว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนะ ปาด ปาด มันเห็นงาม มันโค้งลงหากัน อุ้ยสวยตรงนี้โค้งลงมาหากัน อุ้ยอุ้ยสวยสวยสวย เดี๋ยวนะถ่ายรูปตรงนี้ก่อน เออ เออ ว้าว นี่ค่ะ มันยังไม่ละลายจะสวยงามเนี่ย สายมาละลาย อู้ มันหนัก มันหนักหิมะ มันเลยโค้งลงมาพี่น้องละพุ่นน่ะ คือปะการังเนาะ ปะการังบนบก <laughs> ส่งไปน้ำผักไปน้ำพี่น้องเออ เปิดเสียงเพลงบ่ได้เนาะ บ้าละละละ นี่ ปกติตรงนี้สวยงามหน้าซัมเมอร์ดอกไม้เต็มบูละ นี่ ว้าว เดี๋ยวปะการัง ปะการังบนบก <laughs> นี่ ว้าว โอ้ตัวนี้สวยละ ใบน้อยๆละเอียดอะ นี่มีคุณหมาด้วย นี่คุณหมา คุณหมาถ่ายรูป ตรงมุมนู้นยิ่งสวยค่ะ มุมที่สวยสวยงาม
En fait, tout le temps à deux heures.
ต้นไม้นะคะเกาะเป็น นี่ค่ะ ถนนบ้านเมืองที่สาวเดือนอยู่ ที่คบินเชเย ถนนเชเย ตรงนี้จะเป็นที่ เล่นกระเซ้าเล่นอันสกีกัน เป็นกระเช้าขึ้นเขาค่ะ สถานีกระเช้าขึ้นเขา <laughs> พวก เล่นกระเซ้าเนาะ บรรยากาศ ขาวไปหมดทั้งเมืองแบบนี้ค่ะ เออ นี่ค่ะ ตรงนี้คนก็จะมานิยมเล่นสกีกัน ตรงนี้ไม่มี บ่มีตึกราด้วยพี่น้องเด้อ สร้างใหม่ ไม่สวยเลย บังวิวเบิดค่ะ เดี๋ยวเราไปดู วิวตรงสกีกัน อ่า กระเช้ากันเนาะ ค่ะ มาค่ะ ใครจะมาเล่นสกี เมืองเชเย ช่วงนี้เงียบค่ะ เอ่อ เอ่อ ช่วงอะไรอะ นักเรียนเปิดเทอมอยู่เนาะ แต่ปิดเทอมอยู่เยอะมากค่ะ แต่คนที่ ไม่มีเด็กเขาก็มาเล่นกันเห็นไหมคะ เห็นไหมเห็นไหม กระเช้าขึ้นเขาเดี๋ยวจะไปถ่ายวิวสวยๆเห็นไหมคะ อ่านว่าอะไร ทะริคัมบินดูเชเย นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่เรียนสกี ตอนนี้เงียบก็มีคนมาเรียนสกี เด็กจะมาเล่นสอนเล่นสกีตรงนี้ ที่ลาวินเนี่ยเล่นนะ เออ มา บรรยากาศ วันนี้พาชมรอบเมืองเลยค่ะ สาวเดือนเดินอ้อม อ้อมเมืองมาเลยค่ะ อ้อมหมู่บ้านมาเลยค่ะ มาดูบนเขาตรงที่สาวเดือนอยู่ เพราะว่าไปโรงเรียนต้องเดินลงไปนิดนึงเนาะ ค่ะเดี๋ยวไปถ่ายวิว จะได้คำบินกัน จะเดินขึ้นไปตรงนู้น ถึงแล้ว <laughs> ตรงนู้นไปไม่ได้เขากั้นไว้ให้คนไป อาจจะอันตรายเนาะนี่แหละจ้ะ มาเบิง <laughs> มาเบิงอันนี้กระเซ้า ช่วงหน้าหนาวเนาะ สาวเดือนจะหาโอกาสขึ้นบนเขาอยู่ ไปถ่ายวิว ป่าเห็ดล่ะค่ะพี่น้องที่ขึ้นกระเช้านี่ ก็จะมีกระเช้าขึ้นเขาไปเล่นสกีข้างบนค่ะ แล้วก็มีหลายทางแล้วก็จะมีที่นั่งขึ้นไปอีกเด้อค่ะเด้อ อันนี้ขึ้นไปยอดเขาแล้วขึ้นไปอีกค่ะมันจะมีกระเช้านั่งขึ้นไปอีก อันนี้แค่ แค่ เทลิคอมบินก็จะมีเทลิเทลิเซตเทลิเซตหมายถึง มันจะเปิดนะคะไม่ปิดอย่างนี้เนาะ อันนี้มันจะปิด ขึ้นเขาไป บรรยากาศ หิมะตก คนก็จะสไลด์ลงมาเห็นไหมคะห้อยสไลด์ ถ้าไปถ่ายมุมนู้นจะสวยค่ะแต่เขาไม่ให้ไปเขายังไม่เกตหิมะออก บรรยากาศรอบๆก็จะขาวๆนี่แหละค่ะ ขาว ขาวทั้งเมือง ตอนนี้เขาปิดกั้นค่ะเวลาคนสไลด์ลงมา สไลด์สกีลงมาเห็นบ่ จะมีมาที่นั่ง <laughs> เขาปิดกั้นไม่ให้คนสไลด์ พลาดลงไปตรงนั้นข้างล่างก็จะเป็นร้านอาหาร เออ ตรงนี้มืดหิมะตกเลยพี่น้อง มืดขาวจนพูน ค่ะพามาชมบรรยากาศหิมะ